มาแล้วครับ ขบวน หนึ่งสามสาม นะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าได้หัวรถจักรอะไรมานะครับ เดี๋ยวมาคอยดูกันนะครับ วันนี้ก็ ช้าไม่เยอะนะครับ ช้าอยู่ประมาณแค่ สิบ นาทีนะครับ กำลังจะผ่านบ้านแฮด ตีห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับ โอ้ได้ GEA นะครับ สี่ห้าห้าสี่ นะครับ ไปแล้วครับ ขบวน หนึ่งสามสาม